สวัสดีนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือว่าโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่สามร้อยเจ็ด ของน้องแล้วนะคะ วันนี้มีพระเครื่องมาทั้งหมด ยี่สิบ รายการเหมือนเดิมเลยนะคะ ราคาแบ่งปันที่องค์ละ สองร้อย บาท ปิดคู่ที่ สามร้อย บาทเหมือนเดิม ราคาเดิมเลยนะคะ ก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เริ่มที่พระสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ส่องเนื้อผิวให้ดูใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตารายการที่สองนะคะ องค์นี้เขียนว่าหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ องค์นี้เขียนว่าหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีเป็นรายการที่สองนะคะ พระปิดตา ต่อไปรายการที่สามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยรายการที่สามนะคะ ด้านหลังเขียนว่ารุ่นรวยทันใจนะคะ วัดตะโกปีสองห้า สองห้าห้าแปดหรือสองห้าสี่แปดนะ สองห้าห้าแปดนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สามนะคะ เหรียญหลวงพ่อรวยเหรียญเสมารวยทันใจนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ เป็นเหรียญพญาหนูเผือกนะคะ เป็นเหรียญพญาหนูเผือกหลวงปู่มหาศิลานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ มีรอยจานด้วยนะคะ มีรอยจานมาด้วยนะคะ เป็นเหรียญที่มีเขียนรอยจานนะคะ รายการที่สี่ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ เป็นเหมือนแบบกระดูกผีนะคะ องค์นี้รายการที่ห้านะคะ น้องเปิดแบ่งปันที่สองร้อยบาททุกรายการปิดคู่สามร้อยบาทนะคะ องค์นี้รายการที่ห้า ต่อไปรายการที่หกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุริยันนะคะ รุ่นรวยตลอดนะคะ หลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ องค์นี้ รายการที่ หกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ เหรียญเจริญพรบนพระอาจารย์ต้อมนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ วัดท่าสะแบงจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะพี่ เดี๋ยวน้องส่องหน้าพระให้ดูใกล้ๆกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบรายการที่แปดนะคะ องค์นี้นะคะ ออกวัดช้างเผือกปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเป็นรุ่นพิเศษนะคะ องค์นี้ปีหนึ่งเจ็ดนะคะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลง ด้านหลังเป็นตัวยันอักขระโดยเฉพาะของท่านเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญารายการที่สิบนะคะ องค์นี้ด้านหลังมีเหมือนคล้ายๆรอยนิ้วมือนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สิบนะคะ พระนางพญา ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวยันอักขระด้านหลังนะคะ น้องส่องด้านหน้าให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพานนะคะ เป็นเหรียญบล็อกแกะมือนะคะ องค์นี้หลวงพ่อพานนะคะ ปีสองห้าหนึ่งเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามเป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตารายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นพระอะไรน้องก็ไม่รู้จักนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่สิบสี่เดี๋ยวน้องส่องให้ดูแล้วกันนะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้าเป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญขวัญถุง รายการที่สิบหกนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพระนางพญาเนื้อโลหะนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นหลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญ เหรียญรุ่นดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะคะ องค์นี้รายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ พระผงสุพรรณรายการที่สิบเก้านะคะ ด้านหลังมีรอยนิ้วมือนะคะ มีรอยกดนะคะ องค์นี้รายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะรายการที่ยี่สิบนะคะ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่ง เหรียญเนื้อผิวออกสีดำๆนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่ปิดพระในช่วงนี้นะคะ น้องมีพระแถมไปให้ทุกองค์ทุกทุกกล่องนะคะ ทุกบ้านเลยนะคะ ก็แบ่งปันกันไปนะคะ ได้เหมามาบางรายการนะคะ น้องก็เปิดแบ่งๆกันไปนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ พระคุณแผน ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ก็เป็นพระคุณแผนเหมือนกันนะคะ เนื้อผิวเคลือบกระเบื้องคนละสีนะคะ องค์นี้จะเป็นเนื้อผิวเคลือบกระเบื้องสีออกสีชมพูนะคะ สีชมพูสีแดงๆนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังมีตัวตัวอักขระว่ารวยแบบนี้เลยนะคะ มากับพระสมเด็จเลยนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญพัดยศนะคะ เป็นเหรียญพัดยศเรื่องสมณศักดิ์หลวงปู่มหาศิลานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นพระแหวกม่านนะคะ พระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวย องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ เป็นพระผงสุพรรณรายการที่ยี่สิบหก องค์นี้เหมือนมีมวลสารจุดดำๆแบบนี้ด้วยนะคะ ที่ด้านหลังนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญพลิกดวงนะคะ เป็นเหรียญพลิกดวงนะคะ หลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ องค์นี้นะคะ สองห้าหกสี่นะคะ รุ่นพลิกดวงนะคะ หลวงปู่สุริยันนะ พระครูสุริยันนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นพระสมเด็จฝังตะกรุดนะคะ เป็นพระสมเด็จฝังตะกรุดนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ รายการที่ยี่สิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ออกวัดโบสถ์โพธิ์ทองนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบนะคะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมรายการที่สามสิบนะคะ ด้านหลังเป็นรูปส้มนะคะ รูปทรงใบโพแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อศรีนะคะ หลวงปู่ศรีวัดเขาถ้ำบุญนาคนะคะ ปีสองห้าหนึ่งแปด องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสองนะคะ รายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นองค์นี้เลยนะคะ รายการที่สามสิบสอง องค์นี้จะเป็นเนื้อเก่าเนื้อกุเลยนะคะ ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ ว่าเป็นพระอะไรนะคะ เป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้จะเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีเนื้อมวลสารนะคะ เป็นพระสมเด็จมีเนื้อมวลสารองค์นี้รายการที่สามสิบสามนะคะ เดี๋ยวส่องหน้าพระให้ดูใกล้ๆกันเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบสี่เป็นพระสมเด็จไกเซอร์นะคะ เป็นพระสมเด็จไกเซอร์นะคะ องค์นี้เนื้อผิวแตกลายงาสวยๆเลยนะคะ เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นเหรียญโชคดีนะคะ เป็นเหรียญโชคดีนะคะ หลวงปู่ศิลาเสกนะคะ องค์นี้นะคะ เหรียญโชคดี รายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อยืนนะคะ เหรียญแจกนะคะ ต่อโค้ดแจกมานะคะ รุ่นพระพุทธเจ้าสิบชาตินะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ เนื้อผิวสีทองชุบทองสวยๆเลยนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ศิลานะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ศิลาเหมือนกันนะคะ เป็นรุ่น โชคเหนือเมฆนะคะ ศิลามหาเฮงนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เหรียญแปดเหลี่ยมนะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะคะ เป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะคะ องค์นี้รายการที่สามสิบแปดนะคะ ปีสองห้าหนึ่งสามนะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีฝังตะกรุดเหมือนกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จมีฝังตะกรุดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบรายการสุดท้ายนะคะ รายการที่สี่สิบรายการสุดท้ายนะคะ เป็นหน้าหลวงพ่อเป็นหน้าพ่อแก่แบบนี้เลยนะคะ เป็นหน้าพ่อแก่ฤาษีแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบนะคะ ก็ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ พี่สามารถแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ